You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. You think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable. It's Too many obstacles, you gotta stop it. You gotta take it slow. You can't be the pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven. I'm gonna take that สวัสดีทุกคนผมบอบนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับตัวละครอย่างกรูนะครับที่มากับสกินแพทถึกที่เพิ่งเข้ามาของเขานั่นเองนะครับต่อให้ว่ามันจะมาสักพักก็แหละนะครับแต่ผมเพิ่งซื้อนะต้องบอกเลยนะครับว่ากรูเนี่ยเป็นตัวละครที่ติดเมตามาตั้งแต่ซีซันก่อนแล้วนะครับจนถึงซีซันนี้ก็ยังติดอยู่นะเป็นตัวที่โดนแบนเยอะมากๆครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยโกงจริงๆนะครับ วันนี้เราเลยจะมาดูนะครับว่าตัวของกลูเนี่ยมีความโกยยังไงนะครับจริงๆผมเคยรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าลืมอธิบายสกิลนะครับก็เลยจะมาทําคลิปสอนในสักทีหนึ่งนะครับเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แพสซีฟของกลูก่อนเลยนะครับแพสซีฟของกลูเนี่ยนะครับก็คือทุกๆกครั้งนะที่เขาเนี่ยทำการสกิลใส่คู่ต่อสู้นะครับเขาจะทําการสร้างสแต็คเนื้อหนึบไว้บนหัวคู่ต่อสู้แบบนี้นะครับซึ่งสแต็คนี้เนี่ยสามารถเก็บได้สูง5ต และแต่ละสะแจกนะครับจะทําการสโลคู่ต่อสู้ลง4%นะครับแล้วก็ลดดาเมจของเขาลง4%ด้วยเช่นกันนะครับหมายถึงว่าลดดาเมจที่ทําต่อเราลงนะครับ4%นะพอครบ5แจกเนะี่ยมันก็จะสโลสูงสุด20%นะแล้วก็ลดดาเมจสูงสุด20%ด้วยครับเราก็จะโดนดาเมจเบาลงประมาณนั้นครับแพสซีฟมันง่ายมากนะของกรูนะต่อไปก็คือสกิลหนึ่งของกรูนะครับกรูเนี่ยจะทําการยืดมือออกไปนะครับ วางกาวไว้ในระยะที่สุดขอบระยะนะครับก็คือสุดที่ไหนมันก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับมันจะวางใกล้วางไกลไม่ได้เนาะซึ่งไอ้กาวตัวนี้เนี่ยเวลาวางออกไปนะครับก็จะหมุนเป็นเวลา3วินาทีนะหลังจากนั้นมันจะระเบิดออกรพร้อมกับว่าถ้ามีศัตรูอยู่ในขอบเขตของสกิลนั้นเนี่ยเขาจะโดนล็อกขาไปด้วยนะตอนมันระเบิดครับแต่ว่าเมื่อครูเนี่ยเดินไปเหยียบนะครับเขาจะทําการรีเซ็ตสกิลทันทีเนาะพร้อมกับว่าได้ดูดเลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับอย่างเช่นแบบนี้ครับซื้อผ่านมันก็จะเก็บแตกเนาะสกิล แล้วก็มันจะรีคูลดาวได้เรื่อยนะครับวิธีเล่นก็แค่วางไว้นะครับแล้วก็เดินเข้าไปเดินออกมาครับแล้วก็วางไว้แบบนี้เรื่อยๆนะมันไม่ยากครับสำหรับกลูโอเคเกือบลืมนะครับก็คือสกิลนี้เนี่ยมันจะเด้งเลือดเราด้วยถ้าเราวางสกิลหนึ่งครับแล้วเดินไปชนปุ๊บเราก็ได้เด้งเลือดครับเด้งเลือดขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะหรือไม่ก็ถ้าปล่อยให้มันระเบิดเองเราก็ได้เลือดเหมือนกันครับซึกงอ่าเท่ากันนะแต่ว่ามันจะไม่รีเซ็ตคูลดาวนะครับประมาณนี้นะสำหรับสกิลหนึ่งของครูครับง่ายมาก ต่อไปก็คือตัวสกิลสอของกรูนะครับกรูเนี่ยจะทําการแยกตัวนะครับออกเป็นตัวเล็กแบบนี้เนาะซึ่งถ้าเราเดินชนใครเนี่ยมันก็จะทําดาเมจใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับพร้อมกับได้รับความเร็วเลื่นที่เพิ่ม10%ด้วยนะตอนอยู่ในร่างน้อยแบบนี้ครับมันจะวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็แทบจะไม่รู้สึกหรอกนะครับและข้อดีของสกิลนี้นะครับก็คือกรูเนี่ยสามารถใช้คอมโบกับสกิลหนึ่งได้นะก็คือวางสกิลหนึ่งไปก่อนครับและถ้าเราสกิลสองไปตามจุดที่เราวางไว้เนี่ยเราก็จะะดึงงงตััวเเออไปหา Skill ขาขรรนคบ มันจะใช้สกิลนี้เนี่ยทำการเคลื่อนที่ได้นะแบบนี้ครับเดี๋ยวปิดครูดาวสักนิดนึงครับหรือว่านะครับถ้ามีคู่ต่อสู้อยู่ตรงข้างหน้าเราแบบนี้นะครับเราสามารถดึงคู่ต่อสู้ไปด้วยได้นะครับซึบอ่ามันก็จะดึงไปแบบนี้นะแล้วก็สกิลนี้เนี่ยมันจะทําการเก็บสต็กบนหัวศัตรูเนี่ยเร็วมากด้วยเช่นกันนะครับหรืออย่างที่ว่านะครับมีศัตรูหลายตัวอยู่นะครับแบบนี้ครับถ้าเราวางสกิลหนึ่งไว้ตรงนี้ครับแล้วเราลากไปนะอยู่ในขอบเนี่ยเขาก็จะดึงไปหมดเลยนะครับตัวไหนที่อยู่ในสกิลของเขา ก็จะรวมๆวมไปแบบนี้ครับซึ่งบอกเลยว่าตอนอยู่ในทีมไฟเนี่ยโกงมากนะครับเวลาใช้คอมโบนี้นะเพราะว่าแค่เราทำนะครัสเต็ปมันก็เต็มทันทีนะนี่ครับซึบอ่ะเต็มเลยนะโอเคครับต่อมาเราจะมาพูดถึงอันตีของกลูนะครับซึ่งเป็นสกิลที่โกงที่สุดและของกลูนะครับก็คือเขานจะทําการเก็บสเต็ปไว้บนหัวให้มันเต็มก่อนนะอันดับแรกครับวิธีการใช้ซึบอ่ะพอเก็บสเต็ปบนหัวเสร็จปุ๊บนะครับจะเห็นว่าอันตีเราเนี่ยสามารถใช้ได้นะครับ ครูเนี่ยจะทำการวิ่งขึ้นไปบนหัวศัตรูนะครับพร้อมกับฮิลเล่าตัวเอง30%นะครับอา้าแตกหมดแป๊บนึงนะอ่ะโอเคเอาใหม่นะเนี่ยครับเขาสามารถกอบหัวศัตรูได้นะครับพอกาะไปแล้วเขาจะฮิลเล่าตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถโจมตีปกติได้และจะใช้สกิลหนึ่งและสะกิลสองได้ด้วยนะครับ และถ้ามีศัตรูมาโจมตีเราตอนที่เราก่อหัวอยู่นะครับดาเมจ80%เนี่ยจะลงไปหาคนที่เราก่อหัวอยู่นะครับเราเนี่ยจะได้รับดาเมจแค่20%นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังโจมตีฝั่งเดียวกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเขาเดินเข้าป้อมเนี่ยคนที่ได้รับดาเมจก็จะเป็นเราคนเดียวนะครับมันจะไม่หันนะและจุดที่มันโกงมากๆของสกิลนี้นะครับก็คือถ้าศัตรูนะครับตายในขณะที่เราลังก่อหัวอยู่เนี่ยสกิลนี้นะครับจะลดคูลดาวเหลือเพียง5วินาทีนั่นเองนนนนะรรรััททาาาใใให้้้เีีสสมมถชิลววตไไดฟ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่คอมโบของตัวกลูนะครับว่ามันเล่นยังไงเนาะจริงๆเราวิธีเล่นมันง่ายมากนะครับก็คือแล้วก็สกิลหนึ่งไปนะครับแล้วก็สกิลสองให้มันถึงนะพร้อมกับดึงตัวตูไปครับขึ้นหัวนะแล้วก็สกิลหนึ่งครับแล้วก็ดูดไปแบบนี้นะครับพยายามวางสกิลหนึ่งไว้ในตำแหน่งที่ศัตรูจะเดินไปนะครับเขาจะโดนดาเมจนะครับแล้วสกิลหนึ่งเราจะรีฟูดาวด้วยถ้าเป็นคนเล่นเนี่ยเราก็จะพอเดาง่ายออกอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยจะเดินไปทางไหนเนาะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งของกลูนะครับที่คนที่เล่นกลู้ามช่ำเนี่ยเขาจะชอบใช้นะครับก็คือเวลาเราขึ้นหัวแล้วเนี่ยนะครับปุ๊บแล้วเราจะสกิลหนึ่งแต่ว่าศัตรูเนี่ยมันไม่พมันไม่ยอมเดินไปในจุดที่เราวางไว้นะครับเราจะทําแบบนี้ครับก็คือวางสกิลหนึ่งไว้ครับแล้วก็เพิงวอดไปนะมันจะเป็นการดันศัตรูไปหาสกิลหนึ่งเราครับทำให้เราเนี่ยสามารถต่อคอมโบได้นะครับปุ๊บขึ้นหัวไปปุ๊บวางสกิลหนึ่งไว้ครับแล้วเขาไม่ยอมไปนะแล้วก็ดึงไปแบบนี้ครับมันจะทําหน้าที่เเหมือนตััวลยครบ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวครูนะคอมโบเขาง่ายๆครับที่เหลืออยู่การพลิกแพลงในเกมแล้วครับว่าจะเล่นยังไงเนาะสกิลเขาเข้าใจไม่ยากนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในเกมเพย์กันดีกว่านะครับผมเอาละครโับเข้ามาอยู่กันในเกมมาที่เรียบร้อยครับเตรียมนี้มันจะออกเป็นรองเท้าแดงนะครับอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนก็จะได้เกราะเพิ่มนะจ๊ะเพราะว่าตัวครูเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่เล่นทีมไฟหรือว่าเล่นโซโล่ก็ได้นะมันเล่นเอาเพย์ได้นะ แต่ว่าเล่นกับเพื่อนก็จะดีกว่าหน่อยครับมาช่วยหยินฟาร์มครับตอนนี้มีจอเฮดนะครับที่เล่นเป็น exp นะครับเหมือนว่าเขาน่าจะเอามาคอมโบกับหยินนะเพราะว่าสองตัวนี้มันเล่นด้วยกันได้ดีครับจอเฮดเป็นคนยนหยินเขาไปหาัตรตูตนะแล้วหยินเนี่ยก็มีหน้าที่แค่กดอันตรีเท่านั้นครับการเข้าถึงของตัวเขามันจะง่ายขึ้นเนาะแต่ว่าด้านบนนี้เจอซันนะครับก็เป็นงานยากอย,กอยู่นะ แล้หมันยินเขาจะบอกว่าให้ไปเอาบัฟแดงครับผมก็เข้าไปด้วยเลยครับพยายามลากเข้ามาในพุ่มก่อนครับระวังสกิลหนึ่งนะแล้วก็เดินถอยครับทําแบบนี้เรืเลยครับกรูเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งนะครับแต่ว่าผมเลยจะไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นโลมเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันหนึ่งก็คือมันโดนแบนเยอะครับสองก็คือมันแก้ทางง่ายครับแค่ออกไอตัวแช่แข็งมามันก็หลุดจากอันติกรูได้แล้วครับ แบบว่าถ้ากดแช่แข็งแล้วตัวครูก็จะโตกออกมาเลยนะมันก็เลยจะแก้ทางง่ายหน่อยครับแต่ว่าตัวเขาก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันแรงครับ CC มันมีนะมันถึกครับบางทีเล่นหนึ่งสามยังได้เลยครับนี้เราอยู่กับจอเฮดก่อนนะครับพยายามจะดูสันไวครับข้างล่างไอรีเทลโดนตัวของคลินกับลาฟาเอลกดไว้ครับแล้วจุลลงเข้ามาแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับจอเฮดผมพยายามผักจุลงออกไปก่อนนะครับ พยายามเดินหนีออกมาครับน่าจะรอดอยู่นะแล้วได้รองเท้ามาแล้วเมื่อกี้โมแตโฟกัสด้านล่างนะครับก็เลยโดนเลยครับฉากเออขึ้นมาซ้อนด้านบนแล้วครับวางสกิลหนึ่งครับเพิ่มสเต็เขาไว้ก่อนนะจริงๆเราใช้สกิลหนึ่งนะครับในการโซนพื้นที่ได้นะครับอย่างเช่นว่าวางไว้ที่พื้นนะครับศัตรูเขาก็จะเดินหนีออกไปเองนะัตรู่ลงเหมือนเพราะว่าเขาจะไม่กลัวเพราะเปิดใส่เลยแบบนี้เราสกิลหนึ่งแล้วสกิลสองดูดมาก่อนครับแล้วก็เป็นคิวของเรานะเก็บคิวได้ครับซันนี่ยืนมองเพื่อนตายนะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมเวลาเล่นฟลูนะครับผมจะไม่ได้เล่นแบบกลัวๆนะครับเราจะเล่นค่อนข้างเข้าได้นะเพราะว่าตัวเรามันเด้งเลือดได้เนาะยิ่งต้นเกมเขาไม่มีตัดเลือดแล้วก็ยิ่งเล่นง่ายครับแต่ว่าเราต้องออันตรีสัหน่อยครับยิ่งมีอันตีนี่คือสวรรค์เลยครับตอนนี้เต่าจะเกิดแล้วนะครับด้านล่างจอเฮดพุ่งเข้าไปใส่คลินแล้วครับผมค่อยๆเดินตามไปนะครับจริงๆเมื่อกี้ว่าจะไปดูเลนบนซะหน่อยครับเพราะว่าซันเนี่ยเขาดันคีบเขาป้อมแล้ว ดักไว้ก่อนครับอันติเรามาแล้วครับโอเคตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนจะไปเปิดเต่ากันแล้วครับเราค่อยเดินตามไปทีหลังพยายามโซนไวนะครับเนี่ยบูเช็คเทียนเขาเดินเข้ามาแล้วครับเราเอาแลวหยินเขาดึงเข้าอันติไปแล้ว,วแบบนี้ก็น่าจะไม่รอดนะสบายสบายเลยครับไฟนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับพยายามไปโซนก่อนจริงๆตอนนี้ผมควรจะลงไปด้านล่างนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้โฟกัสต,ตอนเล่นเท่าไหร่นะครับ หน้าที่รวมคือไปอยู่ในทุกที่ที่เสียเปรียบนะครับเพราะว่าการที่ทําให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้เนี่ยมันจะทําให้เกมมันมีสมดุลมากขึ้นนะครับบางทีผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบติดปล่อยแครี่ปล่อยเอ็มเอ็มไปมากเกินไปสักหน่อยครับก็เลยเดินลงมานะเหมือนว่าเขาจะตายใจไม่ยอมถอยนะเพราะว่าปกติเนี่ยเราไม่ได้ลงมานะครับใช้สกิลเพื่งว่าทักผ <benefit> ึ้นออกไปก่อนแล้วเก็บคิวมาได้ครับตอนนี้เยราไปเอลตัวเดียวครับเราพยายามสกิลหนึ่งล็อกขาไว้แล้วไอรีเลเก็บคิวมาได้ครับเรียบร้อย ลงมาทีเดียวได้2ตัวเลยครับแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นบูเช็คเทียงกำลังจะเดินลงมาครับแต่ว่าหยินมาแล้วแล้วอยู่ในพุ่มแบบนี้ครับเราสกิลดึงตัวเองไปก่อนเอาแล้วหยินเขาดึงเขาอันตีไปแล้วครับเหมือนก็เรียบร้อยเลยครับไม่รอดนะอย่างวันนี้ก็ต้องตีป้อมหน่อยแลลวครับไหนๆก็มีโอกาสแล้วครับเอาแล้วลาฟาเอลมาครับเราถอยออกก่อนเลยครับเอาแล้วกาอันตีมาดึงตัวเองออกไปครับ เราเป็นตัวที่ค่อนข้างมีโมบิลิตี้อยู่นิดนึงนะครับมีแค่สกิลเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วใช้ให้คุ้มนะครับถ้าเผื่อใช้ไปก่อนแล้วเราโดนทีหลังนี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันครับถ้าเเหมือนร่าลาฟาเอลเขาจะเข้ามาลึกนิดนึงครับเราไปเก็บแตกบนหัวแล้วสกิลหนึ่งสกิลสองึงออกมาก่อนนครับบางอีกหนึ่งทีแล้วก็เพิ่งว่าครับดันออกมาเรียบร้อยเลยครับยิงตัวเขายิ่งบางอยู่แล้วด้วยครับเจอเราไม่มีมีดาเมจต้นเกมแบบนี้ก็ไม่ไหวครับ มาแล้วครับอีกสองตัวนะเราดึงตัวเองนี้ออกก่อนนะเนี่ยครับตัวเขามันค่อนข้างแบบว่ายืดหยุ่นได้นะแต่วิธีเด่นครับแล้วตอนนี้คูดาวเราก็รีเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วครับอย่างที่บอกครับถ้าศัตรูตายขนาที่เราอยู่บนหัวเนี่ยเราจะคูดาวเหลือ5้าีนะครับอันติมันทำให้เราใช้ได้รัวๆนะพอแบบนี้กูมันเลยโกงด้วยครับตอนนี้ผมหาจังหวะเล่นอีกนะเพราะว่ามั่นใจว่าตัวเราเนี่ยยังไหวนะแต่เหมือนว่าจะคิดผิดก็เลยเรียบร้อยเลยครับกลับไปเกิดใหม่ครับ เกิดให,หนึ่งทีครับจอเฮดโดนซันเก็บใที่เรียบร้อยครับบูเชตเทียงกลังเดินลงไปด้านล่างที่มีฉางเอ,อ๋อเราอยู่ครับเราพยายามสกิลหนึ่งส,สงสกิลสองไปแต่ว่าโดนผัาออกมาก่อนครับก็เลยรอดตัวไปนะด้านบนจอเฮดจะไม่เกิดครับตอนนี้เราเสียทั้งป้อมล่างป้อมบนนะครับพยายามเดินไปปิดราฟาเอลครับตัวบางๆแบบนี้มาสามคนก็ไม่น่าจะรอดอยู่แล้วแหละครับเราตึงขาไว้ก่อนแล้วขึ้นหัวไปเลยครับ แต่ว่าจังหวะนี้ผมสกิลหนึ่งกับสกิลสองผิดทางนะแต่ยังโชคดีที่ตัวเขาบางมากครับก็เลยจริงการใช้สกิลของเรามันก็ไม่มีผลหรอกเพราะว่าตัวเขามันตายก่อนนะเดินไปตรงกลางบ้างครับแต่มว่าคีมเนี่ยจะเข้าด้านล่างด้วยผมก็เลยลังเลนิดนึงครับแล้วยินเขาลากบูเชเคียนเข้าไปอีกแล้วสามรอบแล้วับ ผมก็เดินมาตัดคลิปนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้นะครับจริงๆไม่ค่อยควรเท่าไหร่นะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมนําด้วยแลย้วทําอะไรก็ทำครับจังหวะนี้ตรงกลางมีสามตัวครับเราจะไม่เล่นเข้าไปมั่วๆนะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่อยู่นะครับของเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยครับแล้วเหมือนว่าตรงกลางเขาจะ เข้าไปตีป้อมแล้วผมเดินไปเคลียคลิปก่อนรับดึงตัวเองเข้าไปแบบนี้พยายามเก็บตัวแตะไว้บนหัวของจูลงแล้วขึ้นไปบนหัวแล้วครับพยายามจะดึงไว้แต่ว่าเขาตายก่อนอันตีเราครูด,ดาวทับจอเฮดโยนรามาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วพยายามสกิลหนึ่งดักคลินไว้ก่อนนะไม่รู้จะเก็บคิวได้หรือเปล่าแต่ว่ายางังเก็บคิว,วไม่ได้หนึ่งตัวครับเรียบร้อยเลยครับไฟนีครับโอ้โหได้มาสามตัวเลยครับจังหวะนี้จอเฮดทําดีมากนะครับโยนถูกตัวมากแล้วยินเขาเข้าไปอันตีไว้แล้วครับเราพยายามเดินเข้าไปรับดาเมจป้อมไว้ก่อน,นครับช ไอเดีิเทลโดนเก็บกันที่เรียบร้อยแล้วพยายามจะเข้าไปปวดซันไว้แล้วว่าเลือดเราเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วครับอ,อ่ะพาย้อนกันมาดูจังหวะนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับตอนนี้ผมเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอยู่เยอะนะครับทำไมผมถึงเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าพอเขาเนี่ยเคลียร์ตรงกลางเสร็จแล้วนะครับแล้วแบบว่าจะเป็นจังหวะเดียวกันที่ทีมเราเนี่ยเคลียร์คลิปด้านบนเหมือนว่าจะดันด้วยนะผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยจะเดินขึ้นไปเคลียร์คลิปนะผมก็เลยดักรอนะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ครับพราเขาเลือกที่จะมา ดันป้อมกลางครับผมก็เลยเดินเข้าไปเปิดเลยนะครับแล้วถามว่าทําไมมีคนเดียวถึงกล้าเดินเข้าไปเปิดนะครับก็ต้องไปมองที่แมปนะครับเพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยพอเคลียร์คลิปเสร็จเขาเดินลงมาพอดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจเปิดรอเพื่อนเลยนะครับให้เขามาซ้อนจังหวะแบบพอดีเป๊ะแบบนี้ครับต้องดูแมปเป็นประจํานะครับว่าจังหวะไหนควรเล่นจังหวะไหนไม่ควรเล่นนะครับถ้าจังหวะนี้เพื่อนเนี่ยไม่ลงมาผมก็ไม่เล่นนะครับก็น่าจะแค่เคลียร์คลิปแล้วก็เดินออกเลยครับกลับไปเติมเลือดนะมาใหม่ครับ จอบูเชเทียนครับด้านล่างตรงนี้มีสี่ตัวเลยนะครับอยู่ฝ่าว่า,าฟ้าฝั่งตรงข้ามครับแต่ว่าเรามีต่อนื่องเพื่อนเรานำมาเติมแล้วว่าแบบนี้เราใส่นัวเลยครับพยายามขึ้นไปบนหัวของเราฟาเอลแต่ว่ายินดึงเข้ามันตีไป,ไปอีกแล้วครับเราต้องมาเล่นข้างนอกทีนี้อันตีเราติดคููดาวเลยครับสกิลหนึ่งดักไว้ก่อนครับ <c oughs> ต้องบอกว่ามันเล่นคอมโบกันไม่ได้นะครับสองตัวนี้นะถ้าเรากอะหัวอยู่แล้วยินดึงเข้าไปเนี่ยเราเด้งออกเลยนะครับแถมปิดครูดาวนานด้วยนะจะได้แหงจริงครับแต่ก็ ไม่มีปัญหานะถ้าสุดท้ายแล้วเกมเรานำครับเคลียร์คิบบนครับตอนนี้ตรงกลางเหมือนว่าจะอยู่กันเยอะด้วยครับเราเดินมาตรงนี้เจอจูโล่งครับเราพยายามที่จะตามไปก่อนแล้วจอเฮดพุ่งไปแล้วเก็บคิวมาได้หงตัวครับอีกสามตัวเขาอยู่นอกระยะนะครับพยายามจะเดินไล่แต่ว่าไม่ถึงครับเดินถอยมาก่อนดีกว่าครับอยู่ไปเราก็ต่อเรื่องโลฟีนะก็หาจังหวะเขาเรื่อยๆครับสันนี่เอาป้อมเราแล้วครับบอกกับจอเฮดว่าแป๊วเขาเถะนะครับไม่งนเนี่ยป้อมหายแน่นอนครับ แล้วพยายามที่จที่สกิลหนึ่งดักไวครับไม่รู้จะทำทันหรือเปล่าเพราะว่าซันเขาเนี่ยมูบิลิตี้เยอะกว่าเรานะครับสกิลหนึ่งสโลไปไเรื่อยๆครับยิ่งเก็บแ็กยิ่งสโลได้เยอะนะแ็กละสี่เปอร์เซ็นตะ์ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทันนะครับตรงกลางนี้เพื่อนพยายามตัดคลิปไว้ก่อนนะครับเราก็ต้องหาทางเข้าป้อมให้ได้ครับแต่ด้านบนเหมือนว่าซันเขาจะเอาอีกแล้วครับ พยายามตามทางด้านของจอเฮดอยู่นะแล้วก็เดินไม่ปีกดีกว่าเพราะว่าตัวเขามันปวดนะแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าจอเฮดตายเองเฉยเลยครับแล้วเรามาดักแบบนี้ไปพยายามตึงขาไว้แล้วพยายามจะขึ้นหัวก็เรียบร้อยเลยครับแม่ครูดาวมาฟรีๆนะใช้ไปเลยครับอันตีถ้ามั่นใจว่าเขาตายนะครับต้รงกลางมันจะมีหลายตัวครับมีบูชเกียนมาใกล้ๆตรงนี้แล้วยืนอยู่4ตัวแบบนี้เราพยายามที่จะพุ่งเข้าไปแล้วสกิลหนึ่งแล้วสกิลสองดูดเข้าไปครับขึ้นหัวหิวเลือดตัวเองก่อนนะเอาแล้วเอาอีกแล้วครับยินนะคโอ้โหอันตีแบบนี้เราก็ตกเลยแหละคร แต่ว่าหยินเขาก็ยังเก็บสามมาได้นะครับหวานเทียบอยู่ดีครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้ายืนในหลายตัวแบบนี้เราเลือดเราน้อยนะครับพยายามรีบขึ้นหัวให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าพอเราขึ้นหัวเนี่ยตัวเรานะครับจะได้หิวเลือด30เอร์เซนตเนาะซึ่งมันทําให้มันถึกขึ้นมากนะครับแถมอีกอย่างพอเราขึ้นหัวเราก็ไม่โดนตีด้วยนะครับได้ดอดเรียบร้อยก็มาดักพุ่มกันสักนิดนึงนะครับแล้วมีบูเชคเทียนเดินมาแบบนี้พยายามที่จะ เล่นเขานี่ก็เก็บคิวมาได้เลยครับโอ้โหเดินไม่ระวังตัวนะครับเรียบร้อยเลยครับตอนนี้ผมพยายามบอกให้เพื่อนเนี่ยเคลียร์เลนนะเพราะว่าพยายามจะให้คีปมันเข้าพร้อมกันหลายๆทางครับมันจะได้เลือกเอาสักป้อมหนึ่งับถ้าปล่อยให้คีปเข้าทีละเลนทีละเลนแบบนี้มันมันเอาพ้วยากนิดนึงครับแต่ว่าซันเขาเนี่ยเล่นค่อนข้างปวดนะครับเกมนี้นะเขาพยายามตัดคีปตัดหลอดตัดอะไรไปเรื่อยครับผมก็เลยต้องหาจังหวะปิดนะครับแต่ว่า ทันเนี่ยเขาหายไปไหนไม่รู้นะครับจังหวะนี้นะผมงงมากนะครับตอนเล่นเออแต่ก็ไม่เป็นไรครับมาดันคีปต่อครับยิ่งดีครับเรามีช้างเอ๋อด้วยครับการดันป้อมมันเลยจะง่ายขึ้นนะเนี่ยครับทันเขาไปข้างล่างอีกแล้วครับก็เลยต้องเดินลงไปปิดหรือเปล่าครับเหมือนว่าช้างเอ๋อจะกลับไปแล้วครับแต่ว่ายินเนี่ยเข้าไปเอาบูเช็กเทียนมาแล้วครับผมพยายามที่จะเข้าไปรับดาเมจป้อมรอนะแต่ว่าเหมือนว่าเขาจะรอดมาได้แบบสบายสบายครับก็เลยไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ก็พยายามดันชีปตัดชีปไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะมีโอกาสบุกนะครับเพราะว่าเกมแบบนี้มันขึ้นป้อมยากจริงๆครับ Mobile Legend นี่ป้อมแตก3ทางไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับแต่เหมือนว่าซันเขายังจะห้าวมากเกินไปหน่อยครับผมเลยตัดสินใจว่าไปปิดดีกว่าครับปล่อยให้เขาเล่นแบบนี้มันมันน่างหงิดเหมือนกันนะครับไครับเราเพื่อนเราไปเยอะแล้วครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าครับ พยายามวิ่งหนีนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าลังเลอยู่ครับว่าจะไปดีหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็พอตัดสินใจมาเขาก็ฆ่าได้เลยครับเพื่อนนะอย่างน้อยก็ตัดปัญหาไปได้หนึ่งอย่างครับโอ้โหแล้วลาฟาเอลเขาชุบเฉยมาเล่นกันต่อครับเหมือนว่าจะมีคลินอยู่ตรงนี้ครับแล้วเราก็กระโดดไปบิดทา้งเปล่าเสียฟิกเกอร์เลยครับจอฮิเราพุ่งไปแล้วแบบนี้ก็โยนมาเราพยายามที่จะเต็มจะแตกไว้บนหัวแล้วว่าังเก็บคิวคลินสมาได้แลืว่าแลกไปกับจอฮิของเรานะครับ เห็นเพื่อนมาซ้อนแบบนี้ผมก็สกิลหนึ่งครับแล้วสกิลสองเข้าไปในวงก่อนครับขึ้นหัวแล้วก็รีคูดาวมาหนึ่งทีครับแต่เหมือนว่าไอดีเทลเราจะแรงมากนะครับฝั่งข้ามนี่เลือดละลายเลยครับเจอทันด้านล่างอยู่แล้วครับเพยายามตัดคีปอยู่ครับผมกับไอดีเทลก็เลยพยายามจะไปปิดนะครับแต่เหมือนว่าซันเขาจะเข้าบัฟแดงไปแล้วครับผมก็เลยตัดสินใจตีหลอดดีกว่าครับ ได้หลอดมาแล้วครับเรามาดักพุ่งต่อนะหาจังหว่าเล่นนะเผื่อมีคนเดินมาโซนเดินออกป้อมมาอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ออกมานะแต่ที่ออกมาแน่คนหนึ่งอีกแล้วครับทันนะพยายามจะมาตัดหลอดครับผมกับไอดีเทลครับเชียร์คลิปล่างก่อนครับให้มันดันขึ้นนะแต่เหมือนว่ายินกับจอเฮียจะขึ้นไปด้านบนแล้วครับไปดักทันไปแล้วเก็บคิวทันมาได้ครับแต่ว่าจูโล่งด้านบนเขาพุ่งเข้าไปแล้วครับ ได้หินมาแต่ว่าจอเฮดเราก็เก็บชูล,ลงมาอีกหนึ่งทีครับเราขีบด้านมงวเราจะเข้าด้วยครับเราจะได้ป้อมสามทางแล้วครับไปดีเทลเราพยายามโซ,โซนตอนตรงข้ามไว้ไม่ให้เดินมาด้านบนอยู่ครับพยายามเลือกไฟตรงข้างล่างนะด้านบนขีบก็เลยเข้าสบายสบายเลยครับฝั่งตรงกลางก็ไม่มีใครกันแล้วครับแบบนี้ก็จบเกมเลยหรือเปล่าครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยทำสรับเกมของกรูรมิงนะครับ ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งดาวสําหรับวันนี้นะครับกลวงผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สําหรับทุกคนที่กำลังหาเล่นกลูอยู่นะครับตัวต่อไปอยากได้ตัวอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับแนะนำตัวหนิทีผมชื่อบอบนะครับชอบเล่นลมในมู l e เลเจนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเอาเทคนิคแนวทางการเล่นมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกด s u b s c r i b e ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วผมจะมาอัปคลิปสอนเล่นโลมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคครรัับบ